ครับสำหรับการจัดประชุม เพื่อการ เรียนรู้นะในเรื่องของหลักสูตร ที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ แห่งชาตินั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่สำคัญก็คือว่าธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาตินั้นเนี่ยได้ให้ กรอบในการทำงานเพื่อให้พระสงฆ์ดูแลสุขภาพตนเองและสุขภาพของพระสงฆ์ด้วยกัน รวมไปถึงว่าพระสงฆ์นั้นนะเมื่อมีสุขภาพดีจะไปช่วยเหลือดูแลสุขภาพของชุมชนในลักษณะอย่างไรได้บ้างนะครับแล้วก็ชุมชนเองก็มีบทบาทในการที่จะดูแลสุขภาพพระสงฆ์ด้วยในสามส่วนนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวนะที่เป็นสาระที่ควรจะ ได้เรียนรู้โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่เป็นสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาดังนั้นเนี่ยก็จึงมีการจัดทำหลักสูตรแล้วก็บรรจุ เนื้อหาสาระของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติเข้าไปในหลักสูตรเพื่อให้พระภิกษุสามเณร ที่ได้เรียนรู้ ในเนื้อหาสาระเหล่านั้นไม่ไม่จำเพาะในเรื่องของธรรมนูญเท่านั้นนะ ยังมีเรื่องที่สำคัญที่เป็นสาระที่พระ สามเณรเนี่ยจะได้เรียนรู้ก็คือเรื่องของการปฏิบัติการของพระคิลานุปถากหรือพระอสวนะอาสาสมัคร สุขภาพประจำวัดเนี่ย ท่านจะได้เรียนรู้ว่าเออมีพระลงไปทำงานแล้วเกิดผลกับชุมชน นะแล้วก็เกิดผลกับชาวบ้าน ในชุมชนในลักษณะอย่างไรบ้างบทบาทหน้าที่ของพระคิลานุปถากเป็นอย่างไรและใน part สุดท้ายเนี่ยก็คือ ส่วนที่สามเณรจะได้เรียนรู้ว่าสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของตนเองนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะตอนนี้เนี่ยมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลไหนนะสถานพยาบาลที่ไหนอย่างไรแล้วตอนนี้ถ้าหากว่าสมมุติว่าสามเณรได้ย้ายถิ่นฐานนะจากบ้านเดิมซึ่งเคยมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพในโรงเรียนในในโรงพยาบาลที่นั่นก็ เมื่อย้ายไปอยู่เรียนอยู่ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมซึ่งไม่ใช่ภูมิลำเนาเดิมที่เคยใช้บริการ หน่วย รักษาพยาบาลนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการเรียกว่ามีการย้ายสิทธิ์หรือ ย้ายสถาน หน่วยบริการนะฮะซึ่งโดยหลักการแล้วก็คือว่าจะได้รับการบริการที่ถูกต้องถูกคนสิทธิเหล่านี้เนี่ยเป็นสิทธิที่ สามเณรมีความจำเป็นที่จะต้องได้เรียนรู้มีความเข้าใจ นะที่จะดูแลสุขภาพของตนเอง เพราะว่าในสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่ง แห่งชาตินั้นเนี่ยก็มีทั้งในแง่ของการที่จะ ได้รับการตรวจคัดกรองจนกระทั่งไปถึงว่าเมื่อมีปัญหาด้านสุขภาพจะได้รับการดูแลรักษา จากหน่วยบริการที่ใกล้ใกล้วัดนะมากที่สุดเพื่อจะได้ ปลอดโรคปลอดภัยนะแล้วก็ได้รับสิทธินั้นตาม หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเหมือนกับคนไทยทุกๆคน